สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงปัญหาการลักเล็กขโมยน้อยที่มีเหมือนกันทั่วโลกนะคะ เราอาจจะนึกไปถึงโจรผู้ร้ายที่อายุยังไม่มากนักนะคะแต่ว่าที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะมีการเปิดเผยรายงานออกมาล่าสุดเลยนะคะ
ครับ
ว่าทุกวันนี้เนี่ยโจรที่ลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้สูงอายุมากขึ้นนะคะ
ก็จากตัวเลขประชากรทั้งหมดของญี่ปุ่นเองนะครับ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 128 ล้านคน และในจำนวนนี้ครับ 25% เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ และมีจำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่มีคนเหลียวแล แล้วก็นำมาสู่ปัญหาที่ตามมาอย่างที่ทราบกันก็คือมีผู้สูงอายุเนี่ยแหละครับ ไปก่อเหตุทำผิดกฎหมายต่างๆนานาโดนจับกันก็เยอะนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะมีการเปิดเผยค่ะ จากสำนักงานตำรวจนะคะของที่โตเกียวนะคะ ที่เปิดเผยถึงคำให้การของผู้สูงอายุค่ะ ที่ถูกจับกุมส่วนใหญ่ว่าเป็นเพราะต้องอาศัยอยู่เพียงลำพังนะคะ แล้วก็ที่ทำลงไปเพราะว่าขาดสังคมแล้วก็งานอดิเรกทำให้เกิดความรู้สึกโดดเดี่ยวเหงาและฟุ้งซ่านค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แล้วก็การแข่งขันในสังคมการทำงานของญี่ปุ่นที่สูงมากๆนะคะทำให้เกิดช่องว่างและความห่างเหินภายในครอบครัวค่ะ
แล้วก็ย้อนกลับมาในบ้านเราครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีแนวโน้มว่าผู้สูงอายุของไทยเนี่ยจะหันไปมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมลักเล็กขโมยน้อยเหมือนอย่างในญี่ปุ่น แต่ไทยเราเองก็ต้องยอมรับนะครับว่าเริ่มเข้าสู่ของสังคมยุคผู้สูงอายุแล้วเช่นเดียวกัน โดยมีข้อมูลครับจากสำนักงานกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวหรือสค.ที่ระบุเอาไว้ชัดเจนครับว่าในอีกไม่กี่10ปีข้างหน้าเนี่ยครับหรือว่าไม่เกิน10ปีจากนี้สังคมไทยจะกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์เหมือนกับในประเทศญี่ปุ่นนะครับที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ครับ
ค่ะทั้งนี้นะคะมีการสำรวจข้อมูลสำมะโนประชากรและเคหะครั้งล่าสุดเมื่อปี 2553 ค่ะ ระบุว่าประเทศไทยมีประชากรทั้งสิ้น 65 ล้าน5แสนคน เป็นประชากรหญิง 33 ล้าน4แสนคน หรือร้อยละ 51 ประชากรชายนะคะอยู่ที่จำนวน 32 ล้าน1แสนคน หรือร้อยละ 49 โดยจากการสำรวจทุกๆ 10 ปีเนี่ยนะคะอัตราการเพิ่มของประชากรลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยระหว่างปี 2543 ถึง 2553 หรือช่วง 10 ปีเนี่ยนะคะลดลงอยู่ที่ร้อยละ
ครับ
0.77 ค่ะ
ก็ส่วนหนึ่งมาจากการวางแผนครอบครัวนะครับแล้วก็คนก็มีลูกกันน้อยลงโดยตัวเลขการคาดการณ์เนี่ยครับสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดลได้คาดการณ์ประชากรของไทยตั้งแต่ปี 2548 ถึง 2578 ครับหรือว่าช่วง 30 ปีจากนี้ว่าจำนวนผู้สูงอายุแล้วก็สัดส่วนประชากรสูงอายุต่อเด็ก 100 คนจะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องครับโดยในปี 2553 มีผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน 7 ล้าน5แสนคนปี 2563 จะเพิ่มขึ้นเป็น 11 ล้านคน และในระหว่างปีพ.ศ. 2563 ถึง 2564 เนี่ยครับ จะเป็นช่วงปีที่ประเทศไทยจะมีประชากรผู้สูงอายุเท่าๆกับประชากรเด็กเลยนะครับ อีกไม่กี่ปีข้างหน้าไม่เกิน 10 ปีได้เห็นกันแน่นอนครับ
ค่ะข้อมูลดังกล่าวนะคะนำมาจากบทความที่เขียนอยู่ใน บทความที่เขียนจากสำนักข่าวอิสราค่ะที่เขาระบุเพิ่มเติมด้วยนะคะว่าหลังจากปี
ครับ
2564 เป็นต้นไป ประชากรในประเทศไทยนะคะ จะมีแนวโน้มที่จะสูงอายุมากกว่าเด็กไปเรื่อยๆนะคะ
ก็วิธีการหนึ่งที่นิยมใช้ในการปรับสัดส่วนประชากรกันก็คือการส่งเสริมให้มีประชากรวัยเด็กเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งจากการประชุมวิชาการครอบครัวศึกษาระดับชาติประจำปี 2556 นักวิชาการส่วนหนึ่งก็เห็นครับว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยเองควรจะมีการเพิ่มจำนวนประชากรวัยเด็กอย่างเร่งด่วนทำให้นึกไปถึงนโยบายของทางสิงคโปร์นะครับที่เขาส่งเสริมให้คนเนี่ยมีลูกกันเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นการเปิดเผยนะคะ ซึ่งมาจากมูลนิธิ Save the Children ค่ะ เปิดเผยรายงานการจัดอันดับนะคะ ถึงประเทศที่เหมาะกับการให้กำเนิดบุตรมากที่สุดในโลก โดยปีนี้ค่ะ ฟินแลนด์ครองแชมป์อันดับ1นะคะ
ครับ
ขณะที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกนะคะ รั้งอันดับสุดท้าย ส่วนไทยเราค่ะอยู่ในอันดับ 80 จากทั้งหมด 179 ประเทศนะคะ
ทางนี้นะครับทางมูลนิธิ Save the Children เองก็มีหลักเกณฑ์ในการจัดอันดับจากการที่คุณแม่เนี่ยเขาได้รับการดูแลทางด้านการแพทย์สาธารณสุขต่างๆที่ดีแล้วคุณแม่เองจะต้องมีการศึกษาได้รับโอกาสทางเศรษฐกิจปัจจัยเหล่านี้จะส่งผลให้ทั้งแม่และเด็กรวมถึงครอบครัวเนี่ยครับมีโอกาสที่จะรอดชีวิตสูงจากการคลอดบุตรแล้วก็มีพัฒนาการในการเลี้ยงลูกที่ดีตามไปด้วยสำหรับชาติที่ได้รับการจัดอันดับทั้งหมดเนี่ยนะครับ179 ประเทศอย่างที่คุณบีบอกไปเนี่ยนะครับแล้วก็ในส่วนของฟินแลนด์สวีเดนแล้วก็นอร์เวย์ซึ่งทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแถบสแกนดิเนเวียนะครับเป็นประเทศที่เหมาะกับการมีบุตรมากที่สุด 3 อันดับแรกของโลกครับ
ค่ะขณะที่ประเทศในแถบแอฟริกานะคะ อาทิคองโก โซมาเลีย เซราลีโอน มาลี และไนเจอร์ค่ะ ล้วนเป็นประเทศรั้งท้ายในการสำรวจครั้งนี้ โดยรายงานระบุนะคะว่าผู้หญิงในคองโกค่ะมีโอกาสสูงมากเลยที่จะเสียชีวิตจากการให้กำเนิดบุตร เช่นเดียวกับโอกาสที่ทารกจะเสียชีวิตหลังคลอดนะคะ ขณะที่แม่ในฟินแลนด์มีโอกาสสูงที่สุดค่ะที่ลูกน้อยจะเติบโตมามีคุณภาพชีวิตที่ดี แตกต่างจากในคองโกที่เด็กจะได้รับโอกาสการศึกษาเฉลี่ย 8 ปีครึ่ง แต่ที่ฟินแลนด์นะคะ เด็กมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างน้อย 16 ปีขึ้นไปค่ะ
ส่วนในไทยเรานะครับอย่างที่บอกว่าอยู่ที่อันดับ 80 ของตารางครับเพราะว่ามีข้อมูลตัวเลขสถิติที่บอกว่าคุณแม่นะครับมีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตระหว่างการคลอดบุตรอยู่ที่ประมาณ1ต่อ 1,400 คนนะครับและนอกจากนี้ในรายงานยังระบุด้วยว่าในทุกๆปีมีเด็กที่เสียชีวิตนะครับทันทีหลังคลอดเป็นล้านๆคนด้วย
ค่ะจากสถิติเขาสรุปมาแบบนี้เลยนะคะเขาบอกว่าเท่ากับทุกๆ 1 นาทีเนี่ยจะมีเด็กทารกเสียชีวิตทั้งหมด 2 รายค่ะ ก็นับเป็นปัญหาด้านประชากรที่ถึงแม้ว่าจะได้มีการแก้ไขไปแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังแก้ไขไม่พอนะคะในปัญหานี้นะคะทั้งนี้เพื่อเป็นการตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดเป็นการกำหนดวันนี้ค่ะ ทุกวันที่ 11 กรกฎาคมนะคะ เป็นวันประชากรโลกค่ะ
นี่ก็เป็นสาเหตุที่เราหยิบยกเรื่องนี้มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับและต่อกันด้วยขยายคลิปของเราวันนี้ยังอยู่กันที่ประเทศจีนนะครับเหมือนเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้ไปดูการสร้างตึกแล้วนะครับวันนี้จะเป็นคลิปภาพเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องถนนนี่แหละครับ
ค่ะเขาบอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดพ่อลูกที่เป็นเศรษฐีเขาทะเลาะกันเขาไม่พอใจกันนะคะรับรองว่าไม่เกิดขึ้นกับเราแน่นอนนะคะไปชมคลิปของเราวันนี้เลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับคุณผู้ชมเนี่ยครับเราจะได้ชมภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับ สองคันครับ สีดำแล้วก็สีแดงนะครับ เป็นรถเบนซ์ Mercedes-Benz เนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นของคุณพ่อนะครับ รถสีแดง
ค่ะ
BMW เนี่ยครับ เป็นของลูกชายครับ แล้วก็ขับไล่กันมาตั้งแต่ที่บ้านแล้วนะครับคงจะออกจากบ้านทะเลาะกันมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ สุดท้ายแล้วครับ
ยังตกลงกันไม่ได้ก็เลยมา
คุณพ่อรถดำเนี่ยครับ
นะคะ ชนเลย
ชนเลยครับให้หยุด แล้วมาคุยกันดีๆนะครับ เนี่ยครับลงจากรถแล้วครับ แล้วลูกชาย ก็ลงด้วยครับ แล้ววิ่งหนีไปเลยครับ
วิ่งหนี ถูกบังคับให้แต่งงานหรือเปล่าคะคุณเกณฑ์
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับวันนี้ แต่คงเป็นเรื่องคอขาดบาดตายกันพอสมควรนะครับ แล้วก็ประเด็นก็คือทิ้งรถไว้ตรงนั้นเลยครับ
ค่ะ จ้ะ
หนีไปเลยครับ
ไม่กลัวใครจะมาขโมยเลยนะคะ
ทั้งพ่อทั้งลูกไม่ห่วงรถเลยครับ
ค่ะ
ไม่รู้ตอนนี้ตามหากันเจอหรือยังนะครับ แต่ว่า รถเนี่ยครับก็ ต้องให้เจ้าหน้าที่เข้ามายก กลับไปนะครับ ไปเก็บ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่กีดขวางการจราจรนะครับ แต่แหม
อืม
เนี่ยครับรถพังเลยนะครับ ประตูนี่คงต้องเปลี่ยนแล้วล่ะนะครับ
ค่ะ โอ้แต่สิ่งที่กลัวเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดอุบัติเหตุมีรถคันอื่นเนาะ
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสองคนนี้เลยนะคะ
ก็ ไม่รู้ว่าจะทะเลาะกันหนักหนาแค่ไหน แต่ว่ายังไงก็อย่าลืมกลับไปรับรถคืนด้วยแล้วกันนะครับ
ขอบคุณคลิปจาก YouTube ด้วยนะคะ